สวัสดีค่ะ
อื มเฮ็ดบ่เป็น
สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ โอ้ยสิได้นอนบ่น้อมื้อนี้น้อ คุณย่าพาเอ้ย
ไปนอนมานอนตัว
เจ้าสิเฮ็ดอิหยังกระดอกกระเดียแท้น้อแม่เอ้ย มันดึกเลยนี่หั่นสามทุ่มกว่าแล้วเด้นี่
ง่ายที่ฉันเดินสามี
<laughs> เจ้าบ่เมื่อยเจ้าบ่ล้าแน่บ่
แล้วก็นอนตัวนอนลุกขึ้นแล้วก็เฮ็ดเลย
โอ้ย กระโพดกระโพแล้ว
เอาไปนี่เนาะ
แม่ลุงพลบัดนี้
เฮ็ดไปตามสูตรนี่ อาชีพนั่นนี่เนาะ
หวัดดีคุณ เอฟ ซี เนี่ย
สวัสดีจ้า
ห้องเพิ่นมาตะ
มาเด้อมาตำศาสตร์เด้อ
อ่า
พี่น้องเอ้ย
ฟังเอาคุณ เอฟ ซี ย่าพาเพิ่นห้องคุณ
เออ
เอฟ ซี มาซอย
ให้เป็นแต่ตำศาสตร์ตำเสื่อนี่แหละ
แหย่สาดมาซอยตำสาด
อันอื่นเห็นบ่เป็น อืม สิว่าไงเนาะ เป็นไปตำศาสตร์อย่างเดียว ยังบ่เป็น อ่า ศาสตร์ตำแง่ผู้เดียวน่านได้
เจ้าสิ เจ้าสินอนจักโมงจักยามมื้อนี่แม่
เวลา ห้าทุ่มหกทุ่ม
โอ้ย
เออ
<laughs> โอ้ย อันเฮาบ่เฮาบ่อยู่นำเจ้าฮ้อยหั้นเด้เฮาประมาณสี่ทุ่มนี่เฮาก็เข้าไปนอนเด้
อืม
ง่วงเนาะเออ
ไปนอนก็ไปนอน
เออ
บ่ได้บังคับ
นอนดึกหลายยามมื้อเช้าก็บ่อยากลุกเด้ <laughs>
ว่า
อากาศก็หนาวๆเย็นๆเนาะ
กลางใหม่นี่เราจะมาขัดไว้ก็
อืม
ถ้าสิขัด ขัดได้เส้นเดียว ก็เป็นหมู่คนละบ่ได้ นอน บ่ได้ย่านเนาะ ก็มีหมู่คือ เออไปหากินหาอยาก อะไรก็ได้ ไปก็ได้ซื้อ พญานาคในหูคนนั้นบ่ได้บ่ได้นั่นบ่กูมือ ต้องกอดร่ำดูบ่ ข้าวข้าวยังก็บ่ได้เบิ่งก็ตัดสาย
ว่าจังใดเกาะแม่เมื่อกี้ที่จะเว้าหยังเกาะ
องค์ปู่พญานาค
อ๋อองค์ปู่องค์ปู่พญานาคองค์ปู่ปาริจิตนั่นบ่แม่
อืม
อ๋อ อัน เพิ่นก็ยังอัน นั่นกันอยู่เพิ่นก็ยังรำกันอยู่ เออ เพิ่นก็ยังรำกันอยู่รำ รำถวายอยู่ ไง
เอามันคือเป็นที่คือเอาอันนี้มา
เอาพระเจ้าแย่เนาะ เจ้าเป็นคนแย่เด้เนี่ย
มั่งตัว ไงไงเอาปุก
เจ้าเป็นคนแย่เนาะโอ้ยเนาะ
เอาออกเอาอืม เอาออก
ไม่ไง
บ่ไปมันไทยนะ
เจ้าเป็นคนแย่
อืม อืม
เฮ้อโอ้ยขออภัยหลายๆเด้อคุณ เอฟ ซี เอ้ย สีแดงบ่
อืม
เพิ่นเขาเจ้าก็ยังรำกันถวายกันอยู่
จำเลยรัก เฮ็ดอันเฮ็ดแบบมันสิน่าคือสะไฟบ่ สอดถึงข้างใต้นะตกใหม่มันก็ออกเองไว้ มันยังคือเป็นคือ ตัว ถูกง่ายไปทั้งคนเอาแง่ทั้งผืน มันอันบ่แม่นเด้อค่ะ เออ ไม้ เอาออกมันแม่มันมันเหี่ยง เออไม้
ง่าย
อืม แม่มันตาย <laughs> นี่นะเดี๋ยวก็จิ
ง่ายผัดความแพ้แว่อยู่แม่ใหญ่สะละแอ
อืม
แม่ใหญ่สะละแอเอ้ย บอยเฮาเงาบอยเฮาอ่อนแย่แย่กกไปผัดว่า หน้าง่อมง่อมมันก็ต้องเป็นหางบ่แม่นบ่อีแม่ใส่
มึงเบิ่งอัน
เอ้อสิมาเบิ่งอีหยัง
ใบนี้เอาไปมาพี่
พุ่นน่ะฮู้อยู่ มันก็ต้องเบิ่งตัวนั้นตัว
หาร้านเห็นมึงเลยจน้
เอ ย แม่ใหญ่อันนี้
บางไหนเขาห้องเลย
กะจันสิว่าผู้เจ้าของเป็นคนง่ำลงเฮาก็ต้องแย่ไปนั่นตัว บัดละผมมาว่าเฮาแย่ผิดบัดนี้โอ้แม่ใหญ่
นี่นะ คือคือกระไพ่บอกเอาไม่ผิด แล้วสุกไปถึงเลย บ่อยบ่อยดึงออกง่าย
จะรับสีหยังนี่
สี เขียวเหมือน
มันสีขาวจะเสร็จแล้ว
สี
ฮะ
สี
เอาสีขาวจะเสร็จ
โอ้ยไม่เอาขาวสามเลย เอาเอาสีเขียว
เอาสีหยังมาเนี่ย สีเขียวเนาะ
มันเหี้ยงเลยบาน ทำเบาอีกชิ้นหนึ่ง เอาขาวมาอีกชิ้นหนึ่ง มันเหี้ยง มันบกป่วย ไม่ได้กระดึงออกดึงขาวออกมันยังถือ ได้ อืม
สีเขียวจะเสร็จ
ไม่พอกัน ก็สลับขาวไป
สลับขาว
อืม ตามหอด
อ๋อ
กูของกูอัน นี่บ่บาหลาย โอ้ยมันจะจีบไป มันไง หลายมันไข่ก็ได้
ขอบคุณนะคะคุณ เอฟ ซี นะคะทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ